เลยค่ะ
อ๋อศักดิ์ศรีค่ะ
พี่อ้อย เอาตรงหน้าคืนไปเลยแต่ละหน้าไม่มา เมื่อกี้ผมไปถ่ายมีมาผู้กำกับชอบที่หน้าผม
แล้วเขาชอบแบบไหนล่ะ
คนหน้ามัน
ทำอะไรอ่ะ
ทำหน้ามัน
ทำอะไรนะ
ทำหน้ามัน
หนุ่ย พี่ถามจริงเถอะผู้กำกับเขาพูดว่าไง
เขาชอบคนหน้ามัน
ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ โหสเลดอันเลอร์เลย
Action เฮ้ย ได้มาเลยทำหน้ามาหน่อย ไปกลับบ้านไป โฆษณา Smooth E Baby Face ครับครับไม่มีฟองใช้ควบคุมความมันได้ดีใช้แล้วหน้าไม่มันขอย้ำใช้แล้วหน้าไม่มัน พี่อ้อยอย่าลืมไปใช้นะอย่าลืมไปใช้นะพี่อ้อยใช้แล้วหน้ามันมากหน้าแบบใสเนียนเลยอ่ะโอเคงั้นพี่อ้อยขอโฆษณานะยืนยัน ยืนยัน ยืนยันโอเคโอเค
พร้อมยังพร้อมยัง โอเคพร้อมแล้ว
งั้นเราไปดูฉากสรุปของเรา
ใช่ค่ะ
ฉาก5ดาว
ขอให้ลูกโดดๆนะ เมื่อไหร่เราก็จะไปเด็กกิน
แหมเหมาะสมกันจริงเลยเนาะ หามาได้ไงเนี่ยจะฉลาดมาใช่ไหม
ขอให้สองคนรักกันดีๆนะ โอ้ยอย่างกับผีเน่าลงกู รักกันดีๆมีลูกในบ้านมีหลานในเมือง เฮ้ยไป
ค่ะ
จ๋า
การที่เราแต่งงานกันมาเนี่ยเราก็มีความสุขความสุขนะ
คนอื่นน่าอิจฉา
อย่านะอย่านะ
อิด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 
เรา เหนื่อย
เรามาเล่นอะไรกันดีกว่าตัว เอาปะ เอาปะ เอานะจริงนะ
นิดนึง
งั้นจะเร็วๆนะ
เร็วนะ
เอายัง
เอาเลยนะเอานะ
ตัวใหญ่จังเลยนะ
โอ้โห เองก็อ้าหน่อยสิ
เอาตัวก็ยัดมาสิ
เอา
สุดแล้วสุดแล้ว
หมอเนี่ย เอาซะยากเหลือเกิน
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เรามาทำของจริงเลยดีกว่า
จริงแล้วนะตัว
โอ้ยไม่ร้อนจริงอ่ะ แม่ที่รัก หลังจากที่เมื่อคืนเรา เสร็จแล้วนะ เราก็มีลูกกันแล้วอ่ะ เราจะตั้งชื่อลูกว่าอะไรดีอ่ะ
อับสรดีไหม
ป้าเอาน้องกันไหม
กันอะไรอ่ะกันเกรียงไกร
กันดารดูหน้าสิ้
โอ ย ง่ายอย่างเงี้ยการเกรียงไกร
เอาน้องชนดีไหม
ชนสะเทิน
ชนหน้าโบสถ์
โอ้แต่ละชื่อเนาะ
ที่รักเห็นอะไรนู่นนี่จ๊ะ
อนาคตของเราไง
ปลอดไฟ
ตัว
ว่า เงียบเหรอ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีไหม
ไปดีกว่าไปตัวปะ
เอาอะไรยังไม่พร้อมอ่ะ
อ้าว ตัวพรุ่งนี้ไป
เรายังไม่เสร็จเลย
โตช้าจังเลยนี่
ที่รักเดี๋ยวจะพาที่รักไปโรงพยาบาลนะ
เออ ทำอะไรอ่ะ
ที่รักเป็นปอดบวม
พ่อแม่ให้มาจ้ะ
อะไร
กี่ปีกี่เดือนกี่เดือน
ถ้าพาเราไปร้านนี้ดีกว่าเหมือนกันเลยอ่ะ
นั่ง ปลาตัว ลูกกลับบ้านไปก่อนไป
เฮ้ย แหมร้านนี้ดีเนาะมีเก้าอี้ที่เดียวเองอ่ะ อินดี้อินดี้นั่นมาพอพูดถึงมันก็มา
มาเร็วเร็ว ตัวนี้อะไรอ่ะ
นี่น้ำพริกรวมมิตรสะกิดใจ
แล้วนี่ล่ะ
ไข่ดาวเท้าเสนียดเสน่ห์
แล้วที่รักไม่เห็นที่รักกินอะไรเลยอ่ะ
เอาที่รักกินอาหารว่างจ้ะ ว่างไหมเนี่ย
ว่าแล้วมันต้องแปลก
เอาที่รักกินสิจ๊ะ
ไม่เอาอ่ะเขาอิ่มแล้วอ่ะ
กินนี่ไหม
กินอะไรอ่ะ
ยกซดคนละทีเลย
มาเลยดีกว่าดูดิใครจะคอแข็งกว่ากัน ผู้หญิงเริ่มตัว
ฝั่งนู้นค่ะฝั่งนู้น ที่ไม่ไหวแล้วที่รัก
ไปเลยเดี๋ยวเขาตามไป ขอสิบนา
รู้สึกอาย
แล้วขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะที่มาให้กำลังใจเราขอบคุณมากนะ ขอบคุณนะคะทุกท่านด้วยนะคะ